งวดนี้ทำดอกเป็นยังไงบ้างครับผม
ชื่นใจก็พอพอมันออกกันเนาะที่แรกอะคิดนะ
ครับ
ว่ามันคงไม่ขนาดนี้
อืม
เออ แต่พอออกมานะ ไม่เท่าไหร่เลยมันเต็มหมด
เหรอ
แล้วออกทุกกิ่งอะ
เหรอ
เออ แล้วยังว่าเลย แสดงว่าอาหารน่ะเนาะ
สำคัญ
เออ มันเยอะ
อืม
อืม มันได้กินเยอะไง
อืม
มันแบบมันก็สมบูรณ์แล้วมันก็ออกดี
ครับ
เออ มันก็เริ่มเริ่มมาตลอดเนาะเริ่มมาจนเต็มเต็มกิ่งเต็มแขนเพราะมันออกมาเยอะเลย
เหรอ
เออ มันมันออกมาแบบว่าง่ายกว่าทุกปีอะพอตาปูตาปาปีมาเราก็เริ่มเปิดตาโดยใช้แมกมาลาวาผสมไปในยาเปิดตาด้วย
อืม
เออ แล้วก็ฉีดแบบเออเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดได้อีกเจ็ดวันฉีด พอได้ครึ่งเดือนเนาะอ่ะแล้วดอกก็เต็ม
แล้วใบมันไม่ไหลเหรอ
ไม่ไหล
ไม่ไหลอะ
ไม่ไหลใช่ไหม
เออ
อ๋อยอดไม่เดินใช่ไหม
ไม่เดิน
ไม่เดิน
อืม
ทีแรกคิดว่าถ้าใช่ลาวากลัวจะไหลเหมือนกันนะ
อืม
ฉีดทั้งใบ ฉีดทั้งดอกเนี่ย ไม่ไม่มีไรอะแขนงเนี่ย ไม่มีโพ
ตัวนี้มีแต่ดอกอ่ะ
ใช่
มันออกดอกแทนแขนงหรือเปล่านี่
อ่าอืมยังต้องเด็ดทิ้งอีก
ยัง
ฉีดพาดอกเลย
มันเอาไว้หมดนี่ไม่ได้
ต้องตัดทิ้งเลยใช่ไหมนี่
ต้องเอาอีกออกอีก
อ๋อต้องเด็ดทิ้ง
ตัด
แต่ที่นี่เลี้ยงไว้เผื่อไง
ตัดมากี่รอบแล้วนี่ต้นนี้นี่
สองรอบแล้ว
สองรอบ
แมกมากับลาวาเนี่ย มันตอบโจทย์กับทุเรียนของพี่ยังไงบ้าง
ทำให้ดอกออกดีแล้วก็ใบหนาใบเขียวทำให้ต้นสมบูรณ์
อืม
คือดีตั้งแต่ตอนทำใบสะสมอาหารเลย
ใช่
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ออกแบบนี้ทุกต้นไหม
ทุกต้นนะ
สวัสดีครับพี่กาญจนาครับ
สวัส สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่กาญจนาอยู่ที่กระแจะอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับ เห็นทุเรียนลูกดกเต็มต้นอย่างเงี้ยอยากให้พี่กาญจนาช่วยสรุปให้หน่อยว่า หลังจากใช้แมกมาใช้ยังไงบ้างทำไมผลผลิตถึงออกดีมากปีนี้
ครั้งแรก
ครับ
การทำใบใช้แมกมา50ซีซีต่อน้ำ200
ครับ
ใช้ลาวา 150ซีซีต่อน้ำ200 ผสมกับยาฆ่าแมลง แล้วก็ฉีดใบไป ทุกครั้งที่เราฉีด
ครับ ตอนทำใบทำใบไปกี่ชุดใบครับ
ทำใบทำสามใบค่ะ แล้วค่อยทำดอก
พวกเพี้ยแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
พวกเพี้ยแมลงไม่มารบกวน
คือถ้ามีเพี้ยแมลงกินใบ เราก็ไม่ได้ดอกไม่ได้ผลผลิตแบบนี้แน่นอนใช่ครับผม
ใช่ใช่ ถ้าใบใบไม่ใหญ่ใบไม่หนา ไม่สมบูรณ์เราก็จะดอกจะออกไม่ดี
ครับ
พอถึงเวลาทำดอก พอถึงเวลาเอ่อมีตาปูตาปลาออก เราก็เริ่มเปิดตา เปิดตาเราจะใช้แมกมาลาวา พร้อมไปกับยาเปิดตาทุกครั้ง
ครับ
ใช่ แล้วพอช่วงออกดอกออกทุกต้น ออกเต็มต้นทุกต้นเลย
ครับ
ที่แรกคิดว่าถ้าฉีดลาวาเนาะ
ครับ
กลัวใบมันจะจะออกใบอ่อนเนาะมันไม่ออก
กลัวจะแตกใบอ่อน
ใช่ใบไม่ไหล
ใบไม่ไหลเลย
แล้วสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
ช่วงลูกเนี่ยดูแลยังไงครับผม
ช่วงลูกคือเราจะฉีดแมกมาลาวา พร้อมกับแคลเซียมโบรอน และอาหารอื่นๆ ไปอีกฉีดทั่ว เต็มเต็มต้น
ครับ
ฉีดฉีดใบได้ ฉีดลูกได้ พร้อมไปด้วยกันได้เลย
อืม ตั้งแต่มาใช้แมกมากับลาวาปีแรก เห็นคุณพี่กาญจนาซื้อช่วงหลังนี้ยกลังตลอด ผลลัพธ์ที่ได้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ คือเราไม่ต้องกังวลแล้วมันมีถาดอาหารได้กินเยอะ เยอะมากแล้วสมบูรณ์ทุกต้น
อืม คือหลังจากใช้แมกมาลาวาไปแล้วความสมบูรณ์ของใบดอกแล้วก็ลูกเนี่ย คุณพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทุกช่วง
ให้ ให้เต็มร้อยเลยค่ะบะ
ตอนทำใบก็ให้ร้อย
ใช่
ตอนทำดอกก็คือดอกเต็มแขนงทุกต้นทุกกิ่งทั้งสวน
ใช่
แล้วตอนทำลูกก็คือ ลูกไม่ร่วง ดอกไม่ร่วง
ใช่ ใช่
แล้วก็ผลผลิตที่ทุกท่านเห็นก็คือเต็มทุกต้นเลย
ใช่ ความสมบูรณ์ครบ
ครับเดี๋ยว
อันนี้ตัดแล้วนะ
ตัดแล้วด้วย
เออ
เอาขอขอดูต้นที่ตัดตัดไปกี่รอบแล้วครับผม
ตัดไปข้างหนึ่งแต่ตัดไม่กี่ลูกอะตัดไปหนหนึ่งละ
ตัดไปแล้วก็ยังเหมือนไม่ได้ตัดเลยเนาะเลี้ยงเหลือลูกเต็มต้นเลย